สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการ์ตูนกาโต้เกมเมอร์อีกแล้วนะคะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคน เซ็ตกล้องแป๊บเด้อ
เจ๊งงบ้าคนไหนกระโต
อย่า
เจ๊งงบ้าคนไหนกระโต
คนนี้
อีกาดำก็ต้องเป็นอีกาดำ
ใช่แล้ว
ทุกคนเห็นเราไหม อย่าลืมนะว่าเราเป็นตัวไหนเราใส่หน้ากากขาวอีกาดำอยู่นะ
อีดำ
ฮะ
เรียกตัวเองอีดำเลยแหละ
<coughs> ว่ากาโต้เป็นหน้ากากอีกา <coughs> ใส่คู่กันใส่คู่กัน
ดีใจดีใจดีใจใส่ขึ้นเจ๊เหรองั้นโต้เดินออกก่อนได้ไหม
เจ๊กอบจริงมันมีหมวกกบหน้ายิ้มด้วยโอ๊ย ไม่เอาลบออก
นั่งกบหน้านี้
<coughs> อย่า
โอเคงั้นแมสอะไรเจ๊ต้องใส่ไหม
ใส่
ก็ต้องเดินออกไปหน่อยสิ
กาโต้
มันดูบังเจ๊เจ๊ งั้นเจ๊เดินเอง ไปแล้วต้องมีบ้านอยู่ยัง
ยังเลย
ตามมา แล้วก็คือหากหายจากแมป Brookhaven ไปนานก็คือ จะอาจโดยฐานะที่ผู้ติดตามจะครบนะ ครบ10นะทุกคน
โอ้ ยังด้วย
ทุกๆ10จะทำคลิปพิเศษแบบพิเศษมากๆและหนึ่งคลิปเดียว ที่ผ่านมาดูจริงๆนะครับพี่เต้าความรักตรงนี้มันดูแบบ โอ้ยหมุนไปก็หมุนมา
เจ๊ลงจุดเริ่มต้นแล้วใช่
มันดูคนเยอะหรือว่าจะอยู่หอพัก
หอพัก ทำไม หอพักมันไม่มีคอมพิวเตอร์
เพราะว่ามันจะมีแต่ว่ามัน
อยู่ มันมีน้อยเหรอ
กินอะไรปะเธอหิวแล้ว
Yes sir
หิวอ่ะ
หิว
กินอะไรอ่ะ
พ่อ
สวัสดีครับ
เจ๊ใช้คอมหลายเครื่องเหรอ
ใช้หลายเครื่องมากนี่หมู่บ้านส่วนตัว
มีอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊จะจองนัมเบอร์423นะจับทุก
เจ๊จะจองเบอร์สี่
นี่ไง จองเลยนั่นแหละ
เจ๊ชอบบ้านที่มันมีสระว่ายน้ำ เจ๊มันมีชั้นใต้ดินด้วย
นี่เราบ้านหลังนี้เลยทุกคน ก็คือก่อนหนึ่งก็คือต้องออกบ้าน
What? Go go go
บ้านยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ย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 ล่วงล่วงแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงเปล่าวะเนี่ยไอ้อ้วน
อืม
รัฐบาลไทย 25ตัว
เอ้า
อืม
ฮะ ไม่ทะลึ่ง 25ตัวเลยอะ
ปล่อยตัวตัว
เอ้ยก็ความรักแต่ว่ามันสั้นเกินไป
เราจะต้องเสกม้ามาเฝ้าบ้านนะทุกคน
ขอ IG ฟอหน่อยจะเจอว่าสดซุ่มไม่เกินใจแต่นอนแบบเศร้าโศกไม่มีใครใคร จะอ่อนอ่อนแต่ว่า
เจ๊ ใส่หน้ากากอีกาดาเป็นโจรแบบกันตัวนี้
No
ทำไมอยากจะไม่อยากเป็นโจร
ใช่เอ้ยต้องเป็นโจรเจ๊จะเป็นตำรวจ
เจ๊ไม่ได้ใส่เสื้อตำรวจโดนรักษาก่อน
หยอกหยอกหยอกเจ๊จะเป็นอาชีพเกมเมอร์
เมื่อรักษาเสร็จทันที
รอ
เจ๊ต้องกลายเป็นซอมบี้
ไม่ เจ๊ไม่อยากเล่น ให้เจ๊กลายเป็นซอมบี้ใช่ไหม
ใช่
เจ๊จัดให้
จัดให้แต่งตัวเละๆเลยเป็นซอมบี้
นี่หมอรักษาอะไรให้ฉันเนี่ยทำไมฉันกลายเป็นคนแบบนี้ หมอ ทำไมฉันถึงกลายแบบนี้
กินอะไรอีกวะ บางทีก็เบื่อขายไม่รู้แล้วนะ
หมอ
สงสัยน่าจะขายไม่ได้แล้ววันนี้เงียบเงียบไม่เห็นโชว์บินอะไร
โอ๊ยอะไรกันเนี่ ยเมื่อกี้
ก็ใช้เป็นอีหมออีกาดำยังไงล่ะ
ถ้าเขาขายได้เขาโชว์บินแล้ว
เข้าไปนะทำไมถึงโดนสาบเนี่ยคำสาปเนี่ย
ถ้าเขาขายได้ว่ามีออเดอร์มาเขาก็จะโชว์บินในกลุ่ม
โอ๊ ยบ้าไปแล้ว
เจ๊มีหางด้วย
วันนี้ก็เงียบเงียบนี่ไม่เห็น
ใช่ เห็นไหมถ้าทำฉันมีหาง เธอต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ฉันเลย
บางทีมันเบื่อข้าวแล้วอ่ะ
เข้าใจไหมหมอไอ้กา
แต่ก็
เข้าใจไหมกบโต้ไปแล้วรัน
อยากอุดหนุนน้อง แดกแดกเข้าไป ฮะ
ยำ
ยำปลาหมึกอ้วนเอาปะล่ะ
ถ้าจบตรงนี้ก็จะเป็นการเอาสีนะ
ดูนางกินหน่อไม้เหมือนเดิมอะมั้ง
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ะเราพาทุกคนไปย้อมสีผมกันไหมกะโตะ
ก็เบื่อแหละนะแต่ก็
ไปทุกคนเดี๋ยววันนี้กบน้อยจะพาทุกคนนะไปย้อมสีผมกันนะ
อุดหนุนมันไง อุดหนุนมันไง
ไปทุกคน
ปกติก็ต้องซื้อที่อื่นก็กินน้องไปเลยวะ
เอาเอ้ยเราเกือบขับชนกันแล้วทุกคน
เจ๊มีหางจิ้งโจ้ปะ
จิ้งจอกจิ้งโจ้มีที่ไหนแล้ว
นะ
มาทุกคนนี่แล้วให้เรามานั่งที่ตรงนี้แล้วเราก็เลือกสี สีอ่อนๆสีเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับผม
เหรอ
นี่แค่นี้ได้แล้วทุกคนได้สีผมสวยๆแล้วต่อไปเราก็จะใช้เป็นจักรยานยนต์ อันนี้ก็จะเป็นโรงพักนะทุกคนใครอยากให้รีวิวโรงพักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนแล้วก็โรงพยาบาล กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่นี้มันเป็นที่ที่ลึกลับมากทุกคน อันนี้เป็นที่ลับนะ อยู่ในหนึ่งที่ลับในแมป Brookhaven เลยนะทุกคน
สนามหลังบ้านมา
ฮะ
เจ๊แล้วมัน
มาเดี๋ยวเราจะพากระโต้ขึ้นไปด้วยนะทุกคน
เจ๊
โต้ขึ้นได้ไหม อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย
มันจะขึ้นไป
เอาขึ้นดีๆสิ ขึ้นแล้วกระโดดตึ๊ก มันกบยังไงกระโดดไม่เป็นนี่ไงทุกคน โอ้ย มันเป็นที่อะไรที่แบบล้างมาก โอ้ แล้วว่าใครอยากเล่นก็ใครอยากให้แบบรีวิวแบบทั่วๆโรงพยาบาลเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน
นี่ก่อน
นี่ถ้าเราเดินตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้มืดเลยทุกคน
โอ๊ยตกอ่ะ คือเราจะก่อกวนโรงพยาบาลโดยการเอาบันไดมาวางไว้ข้างหน้า โอเคทุกคน ไปที่ต่อไปกันเลย เอาแล้วก็แต่งตัวทำไมนี้ ไปหรืออันนี้ก็จะเป็นร้านเกมนี่ร้านเกมทุกคนอันนี้คือมีกี่คนในแมปเยอะมากเลยนะ นี่พาขับจักรยานเข้าไปทัวร์เลยก็ได้
ร้านโปรดเราเลยนะ
อันนี้คือร้านโปรดของกาโต้นะที่กาโต้เล่นกาโต้ต้องมานะคนร้านนี้ มันคือร้านเกมนั่นเองนะคนงั้นเดี๋ยวถ้าสมมติว่าจบคลิปเดี๋ยวต้องไปแคปหน้าจอไหม
เจ๊พอจบคลิป
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแคปหน้าจอดีกว่า
เจ๊คะพอจบคลิปเจ๊เลิกเล่นปะ
อย่างกาโต้มาหาเจเจหน่อยเดี๋ยว
เจ๊แม้แต่เจ๊ครับแม้แต่พอเจ๊ครับ เจ๊บอกกับโต้ว่า
ฝนจะตกแล้วเร็วกาโต้ เห็นไหม เข้ามาใกล้ๆโอเคพอแล้วได้แล้ว
เจ๊ครับเจ๊
โอ้ยทุกคนฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องแล้ว กลับบ้านก่อนไหม โอ้ยเปียกเปียกเปียกทุกคนเปียก
เธอก็ต้องไม่เปียก
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ถ้าใครอยากให้
คนดูแต่ยังไม่มีคนสนใจเลย
ถ้าสมมติว่าอยากให้
มีแต่พี่จ่อมซื้อไปให้แฝดสี่ตัว
ทำคลิป Brookhaven อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือไม่งั้นก็วันนี้นะคะจะทำคลิปกด Pop Dog นะทุกคนเพราะว่ากด Pop Dog แบบยอดวิวมันพุ่งแบบเร็วมากเลยทุกคน ไม่ได้ดูเองนะ Pop Dog อะ ตอนแรกก็คิดว่าจะทำแบบเล่นๆไว้เฉยๆ
เจ๊ครับนั่นแหละพอจบคลิปอย่าเลิกเล่นเร็วนะ
โอเค ก็ตอนแรกก็คิดว่าแบบจะทำเล่นๆเฉยๆนะคลิป Pop Dog อะไม่ได้ใส่อะไรมาก
เจ๊อยากดู
แต่ปรากฏ เฮ้ยพอทำยอดวิวมันแบบเกือบ100แล้วนะคนตอนนี้ Pop Dog อะทุกคนเราจะวางบันไดไว้หน้าบ้านกัน
เจ๊เอ้ย
แล้วก็มาปีนบ้านกันตัวด้วย ปีนบ้าน
ไม่ร้องนะ
ฮะ มีบนแล้วก็กระโดด
ตอนเย็นกินข้าวอะไรเนี่ย
กินขี้
เจ๊นะ ฮะ
ยังไม่กินกันดีแน่นี่ก็
ก็
โอเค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 
ต้องไม่ได้สั่งกินขี้เจ๊จะกินขี้
เจ๊อะไรลูก
เจ๊แน่จริงก็เข้าบ้านตัวดิ
แล้วโต้กินอะไรเนี่ย
เข้าให้ดู
แล้วก็โต้จะกินอะไรครับ
แค่เจ๊เข้าไม่โดนไง
อ้าวพี่พลเป็นเหรอ
ไปละ โอเคทุกคนงั้นก็ขอจบคลิปหน้าบ้านกระโต้เลยก็แล้วกันงั้นก็
ไปติดที่ไหนมาน้องไม้จนเหลืองยังเนี่ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub
ใครไงไว้แล้ววางบันไดหน้าบ้านโต้อะไรเจ๊ลบบันไดออกไป
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ต้อง
เลยมาวางอะไรบันไดหน้าบ้านกระโตเนี้ย
กินสมุนไพรกินอะไรดักไว้เลยมั้ง
ก็วางไว้ในน้ำ
เบา
เจ๊มันวางไม่ได้เจ๊ก็ต้องออก
เอาแล้วตอนนั้นที่ไมค์
โต้ครับ
ไป
ไปอ่ะ
ฮะ
โต้เบาๆก่อน
วางไว้
ที่ไมค์ไปทำงานนะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ
งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายค่ะ
อันนั้นคนละประเด็นกันใช่ปะ ใช่
เจ๊อย่าเพิ่งเลิก
ที่บ้านมันพูดจริงๆนะครับไอ้เต้าความรัก
เจ๊อย่าเพิ่งเลิกเล่นเด้อ
ไปจ้ะ ไปแล้วครับทุกคน
อ๋อ